แก๊งน้ำไม่อาบเป็นพันคันซิ่งขึ้นภูทับเบิกทำเดือดร้อนชนแล้วหนีขู่ย้ายตำรวจมีรายงานเมื่อช่วงเช้าเวลาประมาณ 9:30 น.วันที่ 6 พฤศจิกายนมีแก๊งสองล้อชื่อแก๊งน้ำไม่อาบรวมตัวกันเป็นจำนวนมากเดินทางเข้ามาในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์โดยเข้ามาตั้งแต่เช้ามืดทางสถานีตำรวจภูธรศรีเทพร่วมกับตำรวจทางหลวงจึงทำการตั้งจุดสกัดเพื่อตรวจสภาพรถและอุปกรณ์ส่วนควบพร้อมกับกำชับกวดขันในการกระทำผิดวินัยจราจรของผู้ขับขี่เนื่องจากได้รับแจ้งผ่านศูนย์รับแจ้งเหตุ 191 เพชรบูรณ์เป็นจำนวนมากเกี่ยวกับการกระทำความผิดของกลุ่มดังกล่าวจากการตรวจสอบพบว่าแก๊งน้ำไม่อาบนับพันคันได้เดินทางมุ่งหน้าไปยังภูทับเบิกโดยใช้เส้นทางสระบุรีหล่มสักใช้ชื่อทริปน้ำไม่อาบซึ่งมีการจัดเป็นประจำทุกปีมีผู้ร่วมทริปมาจากหลายเส้นทางโดยระหว่างทางมีจุดสกัดของสถานีตำรวจภูธรศรีเทพและตำรวจทางหลวงได้มีรถจักรยานยนต์จำนวนมากใช้เส้นทางอื่นเพื่อหลบหลีกและมีบางส่วนนำรถจักรยานยนต์ขึ้นบนรถยกเพื่อหลบเลี่ยงการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ตำรวจพบว่ารถจักรยานยนต์ส่วนใหญ่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนและผู้ขับขี่เป็นเยาวชนไม่พกพาใบอนุญาตขับขี่และรถไม่มีเอกสารคู่มือหรือสำเนาเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงดำเนินการออกใบสั่งให้ไปเสียค่าปรับตามกฎหมายและหนึ่งในผู้เสียหายที่ได้รับความเดือดร้อนเป็นหญิงเล่าว่าระหว่างที่ขับขี่รถตามทางหลวงหมายเลข 21 เพื่อไปร่วมงานศพญาติที่จังหวัดพิษณุโลกระหว่างนั้นมีกลุ่มรถจักรยานยนต์ขับขี่ตามหลังมาและชนเข้ากับท้ายรถด้านขวายุบเป็นรอยหลังเกิดเหตุผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์กลับขับรถหนีไม่ยอมจอดลงมาดูหรือเจรจากับตนเองแต่ประการใดและรถทุกคันในขบวนดังกล่าวส่วนใหญ่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเหมือนจะมีเจตนาปกปิดอะไรสักอย่างทำให้ตนเสียทั้งเงินและเวลานอกจากนี้ยังมีการแชร์โพสต์ของหนึ่งในสมาชิกกลุ่มน้ำไม่อาบที่โพสต์ภาพเซลฟี่ขณะที่อยู่ด่านพร้อมข้อความว่าถ้าผมย้ายทั้งสน.อย่าหาว่าไม่เตือนนะครับซึ่งก็มีชาวเน็ตเข้าไปรุมจวกเป็นจำนวนมากขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ